มาพบกันอีกครั้งนะครับกับวิชาเทคโนโลยีหรือวิชาที่เรียกว่าการออกแบบและเทคโนโลยีบทที่1นะครับเรื่องความรู้และการคิดเชิงออกแบบเพื่อการแก้ปัญหาของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5ครับในวิชานี้นะครับของระดับชั้นม.5 เนี่ยนะครับมันมีบทเรียนที่เราต้องเรียนกันอยู่ด้วยกัน3บทเรียนนะครับวันนี้เราจะเรียนบทเรียนแรกก็คือบทเรียนที่1ความรู้และการคิดเชิงออกแบบเพื่อการแก้ปัญหาครับ ก่อนอื่นครูจะขอแนะนำก่อนว่าวิชานี้อยู่ในสาระวิทยาศาสตร์นะครับสาระที่4ที่ชื่อสาระว่าเทคโนโลยีครับมีตัวชี้วัดอยู่เพียง1ตัวก็คือว 4.1 ม 5/1 ครับระบุไว้ว่านักเรียนจะต้องสามารถประยุกต์ใช้ความรู้และทักษะจากศาสตร์ต่างๆเห็นไหมครับตัวชี้วัดระบุว่านักเรียนจะต้องประยุกต์ใช้ความรู้และทักษะจากศาสตร์ต่างๆมันก็คือการบูรณาการนั่นเองรวมทั้งทรัพยากรในการทำโครงงานครับ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนางานหมายความว่าอะไรหมายความว่าในวิชานี้ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5นี้นะครับนักเรียนจะต้องบูรณาการความรู้จากศาสตร์ต่างๆมาพัฒนาเป็นโครงงานเพื่อแก้ปัญหาตามที่นักเรียนต้องการนั่นเองคราวนี้เรารู้เป้าหมายของรายวิชาแล้วนะครับในบทเรียนที่1นี้เมื่อนักเรียนเรียนจบนักเรียนก็จะสามารถอธิบายประโยชน์ของการคิดเชิงออกแบบได้ครับเราจะมาดูก่อนว่าเอ๊ะการคิดเชิงออกแบบคืออะไรนะครับการคิดเชิงออกแบบก็คือการ design thinking นั่นเองที่เราเรียกกันอยู่นะครับข้อ2ก็คือนักเรียนจะสามารถวิเคราะห์สถานการณ์ หรือความต้องการที่คำนึงถึงผู้ใช้ด้วยการคิดเชิงออกแบบและความรู้จากศาสตร์ต่างๆได้ครับ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในบทนี้นะครับจะประกอบด้วยเนื้อหาหลักๆ2เรื่องก็คือความรู้กับการแก้ปัญหานะครับอันนี้คือเรื่องที่1และเรื่องที่2ก็คือการคิดเชิงออกแบบกับการแก้ปัญหาครับ คราวนี้นะครับ ครูจะขอถามนักเรียนก่อนว่านักเรียนคิดว่าในการสร้างเทคโนโลยีใดๆก็ตามนะครับที่ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ผู้ที่สร้างเทคโนโลยีเนี่ยจะสามารถทราบความต้องการของผู้ใช้ได้อย่างไร นักเรียนลองคิดดูนะครับถ้าตัวเองเนี่ยจำเป็นจะต้องพัฒนาระบบอะไรสักระบบหนึ่งสมมุตินะครับระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติภายในบ้านภายในสวนหรือระบบรดน้ำตามที่เกษตรกรต้องการระบบนี้นักเรียนจะทราบความต้องการของผู้ใช้หรือเกษตรกรได้อย่างไร นักเรียนลองคิดดูนะครับ ก็ต้องไปสอบถามไปรวบรวมข้อมูลถูกไหมครับนี่คือข้อมูลสำคัญก่อนที่นักเรียนจะมาสร้างเทคโนโลยีใดๆนักเรียนจะต้องไปทราบความต้องการก่อนเมื่อนักเรียนทราบความต้องการแล้วนักเรียนจะทำอะไรต่อนักเรียนก็จะมาวางแผนนะครับที่จะทำโครงงานนี้ให้สำเร็จการจะทำโครงงานนี้ให้สำเร็จจะต้องมีความรู้ครับ ความรู้คือสิ่งสำคัญในการทำโครงงานให้ประสบความสำเร็จนะครับนอกจากความรู้อย่างเดียวไม่พอจะต้องมีทักษะในเรื่องของการใช้เครื่องมือการพัฒนางานในส่วนนั้นๆดังนั้นในส่วนต่อไปครูจะพูดถึงความสำคัญของความรู้และทักษะที่นำมาใช้ในการพัฒนาโครงงานครับสิ่งสำคัญที่นักเรียนจะต้องมีก่อนนะครับก่อนที่จะไปพัฒนาโครงงานก็คือความรู้ในเรื่องนั้นๆเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของความรู้พื้นฐานก่อนนะครับ ความรู้พื้นฐานตามที่คุณครูยกตัวอย่างบนหน้าจอนี้นะครับก็คือประตูครับสมมุติว่านักเรียนต้องการที่จะสร้างประตูหรือนำประตูทำประตูที่ใดสักที่หนึ่งนะครับอาจจะเป็นประตูบ้านประตูห้องน้ำประตูทางเข้าบ้านอะไรก็ตามนะครับ นักเรียนจะต้องมีความรู้พื้นฐานอะไรบ้าง หลายๆคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยทำประตูต้องมีความรู้ด้วยเหรอ นี่แหละครับสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ใช้องค์ความรู้หมดเลยบางครั้งเราใช้องค์ความรู้โดยที่เราไม่รู้ตัวครับครูจะชี้เห็นว่าความรู้พื้นฐานมีความสำคัญมากๆในการพัฒนาประตูนักเรียนต้องมีองค์ความรู้อะไรครับ นักเรียนลองคิดดูนะครับจะทำประตูสักที่หนึ่งนักเรียนต้องมีความรู้อะไรบ้างยกตัวอย่างนะครับคุณครูมีโจทย์ว่านักเรียนลองทำประตูห้องน้ำครับเราจะมาทำประตูห้องน้ำกัน นักเรียนอาจจะคิดว่าประตูห้องน้ำมันจะยากอะไรใช่ไหมเราจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างครับในการ ทำประตูห้องน้ำแน่นอนครับประตูห้องน้ำมันอยู่ในที่เปียกชื้นในที่ชื้นดังนั้นวัสดุที่ใช้จะต้องเป็นวัสดุที่ทนน้ำถูกไหมครับนี่แหละครับนี่คือความรู้พื้นฐานอย่างแรกที่นักเรียนจะต้องคำนึงถึงนะครับคุณสมบัติของวัสดุ นะครับสถานที่ที่เราจะนำประตูนั้นไปติดตั้งขนาดของประตูที่เหมาะสมถ้านักเรียนจะทำประตูบ้านขนาดประตูบ้านควรจะเป็นขนาดเท่าไหร่ เพื่อให้คนภายในบ้านเข้าออกได้สะดวกถูกไหมครับนี่คือความรู้พื้นฐานที่นักเรียนจะต้องมีในการทำประตูนะครับจะเห็นว่าคุณครูชี้ให้เห็นว่าความรู้พื้นฐานมีความสำคัญแต่จริงๆยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากมายที่นักเรียนจะต้องคำนึงถึงนะครับอันนี้คือยกตัวอย่าง คราวนี้เรามาดูตัวอย่างถัดไปครับกระสวยอวกาศกระสวยอวกาศนักเรียนจะต้องคำนึงถึงองค์ความรู้พื้นฐานอะไรบ้างครับ แน่นอนในเรื่องของกระสวยอวกาศนักเรียนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว แต่เรื่องพวกนี้มันมีองค์ความรู้พื้นฐานที่เราควรจะต้องมีหรือเราจะต้องเข้าใจก่อนนะครับองค์ความรู้ในการพัฒนากระสวยอวกาศที่เป็นองค์ความรู้พื้นฐานนะเราไม่ได้มององค์ความรู้ในระดับที่สูงขึ้นไปนะครับองค์ความรู้พื้นฐานในที่นี้ของการพัฒนากระสวยอวกาศก็คือเรื่องของอะไรครับการที่จะทำยังไงให้กระสวยอวกาศเนี่ย เคลื่อนที่ผ่านชั้นบรรยากาศขึ้นไปได้ถูกไหมครับดังนั้นนักเรียนจะต้องคำนึงถึงพลังงานพลังงานที่ต้องใช้มีกี่ส่วนในการผลักดันกระสวยให้พ้นจากผิวโลกขึ้นไปขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศต้องใช้พลังงานอะไร นะครับโดยที่เรายังไม่ได้มองถึงรายละเอียดนะครับ อย่างที่2ครับต้องคำนึงถึงอะไรครับต้องคำนึงถึงอาจจะเป็นเรื่องของวัสดุนะครับวัสดุที่ใช้ในการสร้างกระสวยอวกาศ จำเป็นจะต้องทนความร้อนขนาดไหนจำเป็นต้องมีคุณภาพขนาดไหนนะครับอันนี้คือเรื่องของวัสดุ อย่างที่3คือเรื่องของแรงโน้มถ่วงน้ำหนักนะครับแรงกดอากาศแรงดึงดูดของโลกอะไรพวกนี้นี่คือความรู้พื้นฐานที่นักเรียนจะต้องคำนึงถึงก่อนที่นักเรียนจะ สร้างกระสวยอวกาศถูกไหมครับเรามาคุยกันเรื่องของความรู้พื้นฐานให้ชัดเจนก่อนนะครับอันนี้คือตัวอย่างเรื่องของกระสวยอวกาศ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างถัดไปนะครับนักเรียนช่วยกันวิเคราะห์นะเรื่องต่อไปอันนี้คือรูปภาพของอะไรเอ่ยนักเรียนจะเห็นว่าอันนี้คือโซลาร์เซลล์ถูกไหมครับนะการนำโซลาร์เซลล์มาติดกันในพื้นที่กว้างๆเลยนะครับเพื่อเก็บพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเราก็จะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าโซลาร์ฟาร์มแล้วก็เอาพลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยมาแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อนำไปใช้จ่ายในบ้านเรือนนะครับหรือตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการคราวนี้องค์ความรู้พื้นฐานในการสร้างโซลาร์ฟาร์มหรือการนำโซลาร์เซลล์มาเก็บพลังงานเนี่ย เราจะต้องมีองค์ความรู้อะไรบ้าง ครูคิดว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราเข้ามาแล้วนะครับปัจจุบันเราจะพบว่าบ้านหลาย ๆ ที่นะครับหรือหน่วยงานหลาย ๆ หน่วยงานเนี่ยเริ่มนำโซลาร์เซลล์เนี่ยมาใช้ในการเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ถูกไหมครับ การที่จะนำโซลาร์เซลล์มาติดตั้งเนี่ยนะครับเราจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง นักเรียนช่วยกันคิดนะครับช่วยกันวิเคราะห์สมมุติว่านักเรียนมีบ้านอยู่หนึ่งหลังและต้องการประหยัดพลังงานไฟฟ้าด้วยการนำโซลาร์เซลล์มาติดตั้งอย่างแรกเลยพื้นที่ถูกไหมครับพื้นที่ที่นักเรียนติดตั้ง ตรงนั้น เป็นพื้นที่ที่ได้รับแสงอาทิตย์ในปริมาณขนาดไหนเพียงพอไหมนะครับถ้าอยู่ในประเทศไทยรับรองครูเชื่อว่าเพียงพอแน่นอนนะครับอย่างที่สองต้องคำนึงถึงอะไรครับในบ้านของนักเรียน ใช้ไฟขนาด เท่าไหร่ถูกไหมครับต้องมีแรงดันไฟฟ้าเท่าไหร่แรงดันไฟฟ้าภายในบ้านนี่เรารู้อยู่แล้วว่าต้อง220 โวลต์คราวนี้เรามาคุยกันเรื่องกระแสล่ะกระแสไฟเนี่ยกี่แอมแปร์ถึงจะพอภายในบ้านถูกไหมครับนักเรียนจะต้องเข้าใจความรู้พื้นฐานเหล่านี้ถึงจะนำโซลาร์เซลล์มาใช้ได้อย่างเพียงพอ ไม่เช่นนั้นถ้านักเรียนนำโซลาร์เซลล์มาต่อไม่เพียงพอพลังงานที่ได้จากเซลล์แสงอาทิตย์นี้ก็จะนำมาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านไม่เพียงพอถูกไหมครับนี่คือองค์ความรู้พื้นฐานที่นักเรียนจะต้องมีในการนำโซลาร์เซลล์หรือโซลาร์ฟาร์มเนี่ยไปใช้ภายในบ้าน นะหรือการนำไปใช้ในสวนนะครับในครัวเรือนในอุตสาหกรรมก็ตามจะต้องคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ เอาละ ขอดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างถัดไปอันนี้คือ รูปภาพของโรงงานกำจัดขยะครับ สมมุติว่าหน่วยงานของรัฐจะไปตั้งโรงงานกำจัดขยะในพื้นที่ที่หนึ่งอาจจะเป็นพื้นที่ที่มีชุมชนมีผู้คนอาศัยอยู่ แล้วนักเรียนเนี่ยเป็นผู้ที่ดำเนินการในการหาพื้นที่ในการตั้งโรงงาน นักเรียนจะต้องมีองค์ความรู้พื้นฐานในการตั้งโรงงานอะไรบ้างคราวนี้เราจะมาดูมุมมองในส่วนของสิ่งแวดล้อมครับจะเห็นว่าโรงงานกำจัดขยะเนี่ยแน่นอนครับองค์ความรู้ต่างๆที่ต้องใช้มีเยอะมากมายแต่องค์ความรู้ที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมถูกไหมครับสิ่งแวดล้อมผลกระทบที่จะเกิดกับสิ่งแวดล้อมหลังจากตั้งโรงงานแล้วมีอะไรบ้าง นักเรียนจะต้องคำนึงถึงส่วนนี้เป็นสำคัญจะเห็นว่าการทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งการสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือการพัฒนาการประดิษฐ์สิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยไม่ได้คำนึงในมุมมองเดียวเลยนะครับอย่างเช่นตัวอย่างนี้โรงงานกำจัดขยะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนักเรียนจะต้องคำนึงถึงว่าโรงงานกำจัดขยะของเราเนี่ย มันไปส่งผลต่อน้ำส่งผลต่อระบบนิเวศส่งผลต่ออากาศส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมในชุมชนอย่างไรส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของชุมชนอย่างไร นะครับนี่คือองค์ความรู้ที่นักเรียนจะต้องคำนึงถึง อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่นักเรียนน่าจะคุ้นๆนะครับอันนี้ก็คือโดรน โดรนนั่นเองโดรนเนี่ยเป็นเทคโนโลยี เรียกว่าก็ไม่ใหม่แล้วเนอะมีเล่นกันมาสักพักหนึ่งแต่นักเรียนจะพบว่าปัจจุบันเนี่ยหลายๆหน่วยงานหรือหลายๆบริษัทขนส่งเนี่ยนำโดรนมาใช้ในการส่งสินค้าถูกไหมครับนักเรียนอาจจะเคยได้ยินข่าวว่า ประเทศจีนอาลีบาบานะใช้โดรนในการส่งสินค้าแล้ว โดรนเนี่ยจะต้องมีเทคโนโลยีอะไรบ้างจะต้องมีองค์ความรู้พื้นฐานอะไรบ้าง นักเรียนจะเห็นว่าโดรนเนี่ยมันมีใบพัดหลายๆใบ การที่จะทำให้โดรนบินขึ้นได้แล้วก็มีความสมดุลของแต่ละใบพัดเนี่ยนั่นคือสิ่งสำคัญในการ พัฒนาโดรนถูกไหมครับต่อไปการนำโดรนไปส่งสินค้านักเรียนก็ต้องคำนึงถึงการส่งสินค้าเรื่องของโลจิสติกนะครับจะส่งที่ไหนก่อนนะถึงจะรวดเร็วเป็นลำดับขั้นตอนถูกไหมครับอันนี้คือความรู้พื้นฐานอีกระบบหนึ่งนะครับขออีกสักระบบหนึ่ง ระบบนี้เรียกว่าระบบสมาร์ทฟาร์มครับสมาร์ทฟาร์มก็คือฟาร์มอัจฉริยะนะครับในการปลูกพืชใดๆทำฟาร์มใดๆนะครับฟาร์มพืชฟาร์มสัตว์ก็ตามสมาร์ทฟาร์มก็คือเทคโนโลยีที่เข้าไปช่วยในการดูแลระบบนะครับเช่นอาจจะไปเป็นระบบที่ควบคุมการรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับระบบที่จะดูแลสัตว์ให้อาหารให้น้ำอัตโนมัติควบคุมสภาพอากาศแบบนี้เป็นต้นนะครับการพัฒนาสมาร์ทฟาร์มนักเรียนก็ต้องคำนึงถึงความจำเป็นที่นักเรียนจะต้องใช้ต้องสร้างนะครับตัวเซ็นเซอร์ตัวอุปกรณ์ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์การเขียนชุดคำสั่งถูกไหมครับนี่คือความรู้พื้นฐานที่นักเรียนจะต้องมีจะเห็นว่าที่ครูเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ว่าเราจะทำโครงงานไม่ว่าเราจะประดิษฐ์ไม่ว่าเราจะพัฒนาสิ่งใดก็ตามความรู้พื้นฐานคือสิ่งสำคัญ ที่เราจะต้องมีก่อนนะครับถึงเราไม่มีเราก็สามารถไปสืบค้นเพื่อให้เรามีองค์ความรู้พื้นฐานเหล่านั้นได้เมื่อนักเรียนมีความรู้พื้นฐานในการพัฒนางานหรือทำโครงงานแล้วสิ่งสำคัญที่นักเรียนจะทำโครงงานให้ประสบความสำเร็จนะครับก็คือการมีทักษะในการปฏิบัติงานทักษะในการปฏิบัติงานคืออะไรก็คือการใช้เครื่องมือต่างๆนะครับเช่นนักเรียนจะทำระบบสมาร์ทฟาร์มภายในบ้านนักเรียนก็ต้องมีทักษะเรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้าถูกไหมครับ การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อควบคุมไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับการต่อเรื่องของระบบน้ำเพื่อให้มันรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติได้การจะพัฒนาระบบอะไรก็ตาม สิ่งสำคัญที่จะเป็นต้องมีนอกจากความรู้แล้วก็คือทักษะในการปฏิบัติงานนั่นเองนะครับสิ่งเหล่านี้ครูกำลังจะบอกว่าเราสามารถฝึกฝนได้เราสามารถเรียนรู้ได้นะครับเรื่องของการใช้ทักษะและอุปกรณ์ต่างๆนะครับแต่อย่างแรกนักเรียนจะต้องมีความรู้พื้นฐานก่อนตามมาด้วยทักษะที่นักเรียนฝึกฝนขึ้นมาครับ คราวนี้ในส่วนสุดท้ายนี้ครูอยากจะให้นักเรียนมาทำกิจกรรมนี้นะครับนะเป็นกิจกรรมเรื่องของความรู้และก็การออกแบบสนามเด็กเล่น นะครับครูมีสถานการณ์ให้ว่าชุมชนของนักเรียนเนี่ยนะครับต้องการสร้างสนามเด็กเล่นในพื้นที่สวนสาธารณะ ที่อยู่ทางทิศตะวันตกของชุมชน และอยู่ห่างจากแหล่งน้ำที่สำคัญของชุมชนเนี่ยซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของสวนสาธารณะประมาณ100 เมตร นะครับนักเรียนอ่านโจทย์ตามไปด้วยเนอะทำความเข้าใจด้วยนะครับแหล่งน้ำยังคงมีระบบนิเวศที่สมบูรณ์อยู่ และทางทิศใต้ของสวนสาธารณะเนี่ยเป็นโรงเรียนประถมศึกษา ที่มีนักเรียนประมาณ150 คนครับในชุมชนของนักเรียนมีนักเรียนวัยแรกเกิดถึง5 ขวบเนี่ยประมาณ100 คนนักเรียนและเพื่อนได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนคณะทำงานออกแบบสนามเด็กเล่นนี้ นักเรียนจะออกแบบสนามเด็กเล่นโดยใช้แนวคิดเชิงออกแบบอย่างไร จากสถานการณ์ที่กำหนดนี้นะครับนักเรียนลองอ่านโจทย์ทบทวนดูอีกทีนะครับถ้านักเรียนและเพื่อนได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้ออกแบบสนามเด็กเล่น นักเรียน จะมีแนวคิดเชิงออกแบบอย่างไรแล้วนักเรียนมาตอบคำถามนี้ครับข้อ1นักเรียนคิดว่าข้อมูลที่คุณครูให้ไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับเพียงพอ นะสำหรับการวิเคราะห์หรือไม่ ข้อมูลที่เรามีอยู่เมื่อกี้เนี่ยนะฮะเพียงพอกับการวิเคราะห์หรือไม่ ข้อ2ครับนักเรียนคิดว่านักเรียนต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมบ้างนะเพื่อให้นักเรียนสามารถออกแบบและก็สร้างสนามเด็กเล่นนั้นได้ นะครับจะต้องมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมบ้างและถ้านักเรียนต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนักเรียนจะหาข้อมูลนั้นได้อย่างไรนะครับ นักเรียนช่วยกันคิดนะครับ จากข้อมูลที่มีให้เมื่อสักครู่นี้เพียงพอไหมถ้าไม่เพียงพอนักเรียนต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มและจะหาข้อมูลนั้นได้อย่างไร ต่อไปเมื่อนักเรียนตอบคำถาม2ข้อนั้นเสร็จแล้วให้นักเรียนมาดูอีก3ข้อถัดไปครับครูอยากให้นักเรียนวิเคราะห์เพิ่มเติมว่านักเรียนต้องการความรู้เรื่องใดบ้างในการแก้ปัญหานี้ให้สำเร็จในการสร้างสวนสาธารณะเนี่ยนะครับนักเรียนจะต้องมีความรู้พื้นฐานอะไรบ้าง ช่วยกันวิเคราะห์นะครับ พร้อมกับยกตัวอย่างความรู้ที่ใช้และข้อ2นักเรียนใช้ความรู้นั้นเพื่อแก้ปัญหาย่อยอะไรและดำเนินการขั้นตอนใดใช้อย่างไร และข้อที่3ครับให้นักเรียนเขียนภาพร่างหรือแผนภาพแสดงแนวทางแก้ปัญหาที่นักเรียนออกแบบโดยย่อ จากสถานการณ์ที่กำหนดนะครับมีโรงเรียนอยู่ตรงไหนมีสวนสาธารณะอยู่ตรงไหนมีชุมชนมีบ่อน้ำอยู่ตรงไหนให้นักเรียนออกแบบ โดยย่อมานะครับทั้ง5ข้อนี้ก็ขอให้นักเรียนได้ลองฝึกลองทำดูนะครับแล้วก็อาจจะตอบคำถามในลิงก์ที่ครูให้ไว้ตอนท้ายนี้ในส่วนของเรื่องแรกนี้นะครับเรื่องของความรู้พื้นฐานและก็ทักษะในการปฏิบัติงานคุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน